I'm an actor.
I'm an actress.
I'm a news anchor.
I'm an actor, singer and songwriter.
I'm a striker.
I'm a singer and actress.
I'm a scriptwriter and a comedian and I speak English.
คือการสื่อสารกับคนต่างชาตินะครับหลาย ๆ ประเทศเนี่ยจะทำให้ประเทศเราเนี่ยก้าวเข้าไปข้างหน้าเร็วขึ้น
บางทีมันไม่ได้มีเงื่อนไขแค่ว่าเราเจอกับแค่คนไทย บางทีมันอาจจะเจอต่างชาติ
ถ้าจ้าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็คงไม่ได้เล่นหนังอินเตอร์ ที่นำความเป็นไทยไปสู่สายตาชาวโลกได้
ภาษาอังกฤษคือกุญแจดอกสำคัญ
เพื่อที่จะรับโอกาสที่ดีเพิ่มขึ้นมาอีกในชีวิต
ถ้าเราอ่านภาษาอังกฤษได้ก็หมายความว่าเราสามารถมีมีลิงก์ไปสู่ข้อมูลอีกมากมาย
เราก็จะสามารถท่องโลกและจับต้นชนปลายทุกอย่างได้ค่ะ
สวัสดีครับ I'm a singer. I'm proud to be Thai.
I'm a student and actress.
I'm an actor and a businessman.
I'm a goalkeeper.
I am a singer.
I'm a student and actor.
I'm a businessman and a rapper.
I'm a midfielder. I'm a singer songwriter and I speak English.
เคล็ดลับในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ผมจะใช้วิธีฟังฮะ ฟังแล้วก็จำ จำแล้วก็ไปพูด
เดี๋ยวนี้โลกของเราก็มีอินเทอร์เน็ต มีแอปพลิเคชันมากมายที่มีภาษาอังกฤษเต็มไปหมดเลย
คือใช้วิธีจำเอาครับ จากนักเตะต่างชาติที่เวลาเขาพูดกันในสนาม
ผมเป็นคนชอบที่จะดูหนังหรือว่าอ่านหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษและมีคำแปลข้างล่างเป็นภาษาไทย มันจะช่วยฝึกในการฟังแล้วก็ทำให้เรารู้คำศัพท์มากยิ่งขึ้น
เริ่มต้นจากภาษาอังกฤษระหว่างวันง่ายๆก่อนกล้ากล้าพูด กล้าคิด กล้าใช้
ต้องเอามันไปใช้ก่อน
ใช่ ถ้าสมมติรู้จักพวกเพื่อนเป็นฝรั่งอะไรเงี้ย ก็ลองไปคุยกับเขา อย่าไปอายที่จะพูดภาษาอังกฤษ
ถึงแม้ว่าจะผิดจะถูก เราก็พูดไว้ก่อน
ภาษาอังกฤษไม่ใช่เป็นภาษาแรกของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณกล้าที่จะพูด กล้าที่จะผิดแล้วคุณจะเรียนรู้จากตรงนี้ครับ
อย่าไปท้อถอยอย่าไปคิดว่าสิ่งที่เราทำมันยากเราทำไม่ได้ เราไม่เก่งเท่าเขา
Don't be shy Give it a try.
Don't be shy.
Don't be afraid to try.
ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ คนไทยทุกคนนะครับ เรามาเรียนรู้ภาษาอังกฤษกันเถอะพูดภาษาอังกฤษได้ทั้งประเทศมันเท่จริง
ศัพท์ภาษาอังกฤษก็เหมือนทรัพย์ ยิ่งคุณสะสมเยอะๆ คุณก็ยิ่งจะรวย
A B C D E F G H I J จีจ้า
โลกเล็กๆของคุณจะใหญ่ขึ้น มีโอกาสมากขึ้น มีสิทธิ์ประสบความสำเร็จมากขึ้น
ต้องขวนขวาย ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง ต้องกล้าที่จะพูด
สำเนียงไทยลิชเราเนี่ยแหละ very cute very น่ารัก พูดไปได้เลยครับผม
I speak English เพื่อชีวิตที่ better.
I speak English เพื่อชีวิตที่ better.
I speak English เพื่อชีวิตที่ better.